ยิ้มกันหรือยังจ๊ะ
ยิ้มแล้วครับ
ยิ้มกันไปทั่วโลกแล้วหรือยังจ๊ะ
ทั่วโลกครับ
วันนี้วันที่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ
นับจาก
วันออกพรรษาครับ
เหลืออีก
แปดสิบแปดวันครับ
ก็จะเข้าพรรษากันอีกแล้ว เราผ่านวันปีใหม่มาได้กี่วันจ๊ะ
หนึ่งร้อยสิบห้าวันครับ
ใครสั่งสมบุญทุกวันบ้าง สา
สาธ
ธุ
ุ
เราเกิดมาทำไมจ๊ะ
ทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีครับ
พระนิพพานอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่ภายในตัวของเราครับ
เริ่มต้นที่
ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเหนือสะดือสองนิ้วมือครับ
ด้วยวิธีการ
ทำใจหยุดนิ่งเฉยๆครับ
ใครบ้างที่ทำไม่ได้จ๊ะ
คนตายคนบ้าคนที่ไม่ได้ทำครับ
คนดีๆอย่างพวกเรานี่ทำกันได้ไหมจ๊ะ
ทำได้ครับ
ถ้า
ได้ทำ
ทำไม่ได้เพราะ
ไม่ได้ทำครับ
จ้า ก็ต้องตอกย้ำซ้ำเดิม ให้คล่องปากให้ขึ้นใจ ให้เข้าใจแล้วก็ต้องรีบทำกันให้ได้อย่างด่วนจีเลย โดยเฉพาะนักเรียนใหม่ก็ต้องศึกษาไว้ เพื่อการดำเนินชีวิตจะได้ไม่ผิดพลาด เพราะความผิดพลาดเป็นอันตราย ที่จะมีอบายทุคติวินิบาต นรกเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉานรองรับอยู่ เราจึงจำเป็นจะต้องศึกษาไว้ เพื่อดำเนินชีวิตจะได้ถูกต้องถูกวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์กันนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวของ อานิสงส์การบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจิตอันเลื่อมใส ตอนที่ยี่สิบหนึ่ง บูชาท่านด้วยดอกทานตะวันดอกกัณฑิกาและดอกเทวคันธีจ้า แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราก็มาแต่งเนื้อแต่งตัวให้เสร็จเรียบร้อยกันซะก่อนนะจ๊ะ
ยิ้ ยิ้มยิ้มยิ้ม แค่ขอรอยยิ้มให้กันได้ไหม ยิ้มให้กันไม่ว่าใคร จะเมื่อไร จะที่ไหน เมื่อส่งยิ้มโลกก็ยิ้มให้กับเรา ยิ้ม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  แค่เพียงได้ยิ้มก็สุขหัวใจ ยิ้มให้กันก็ชุ่มใจ เปลี่ยนโลกไป ให้สดใส ฉันลองยิ้มให้กันและกันอย่าเก็บไว้ ยิ้มก็ยิ้มด้วยใจเก็บไว้เก็บไว้ทำไมอยากดูดีอยากดูสวยแค่ส่งยิ้ม ยิ้มก็ยิ้มกันไปจะยากจะยากอะไรอยากดูปิ๊งอยากดูนิ่งก็แค่ยิ้ม ยิ้ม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  พวกเรามายิ้มให้กันได้ไหม ยิ้มให้กันตลอดไป ให้โลกเราได้สดใส จากวันนี้และทุกๆวันตลอดไป ยิ้มก็ยิ้มด้วยใจเก็บไว้เก็บไว้ทำไมอยากดูดีอยากดูสวยแค่ส่งยิ้ม ยิ้มก็ยิ้มกันไปจะยากจะยากอะไรอยากดูปิ๊งอยากดูนิ่งก็แค่ยิ้ม ยิ้มก็ยิ้มด้วยใจเก็บไว้เก็บไว้ทำไมอยากดูดีอยากดูสวยแค่ส่งยิ้ม ยิ้มก็ยิ้มกันไปจะยากจะยากอะไรอยากดูปิ๊งอยากดูนิ่งก็แค่ยิ้ม ยิ้ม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  พวกเรามายิ้มให้กันได้ไหม ยิ้มให้กันตลอดไป ให้โลกเราได้สดใส จากวันนี้และทุกๆวันตลอดไป จากวันนี้และทุกๆวันมีแต่ยิ้ม ยิ้ม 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 อยากเก็บไว้ ยิ้มกันทุกวันอยากเก็บไว้ ยิ้มกันหรือยังจ๊ะ ยิ้มแล้วค่ะ เย้
ยิ้มกันทุกวันอย่าเก็บไว้ยิ้มกันหรือยังจ๊ะ
ยิ้มแล้วครับ
ยิ้มกันไปทั่วโลกแล้วหรือยังจ๊ะ
ทั่วโลกครับ
ถ้ายังไม่ยิ้มก็แปลว่า
ยังแต่งตัวไม่เสร็จ
เหมือน
ใส่สูทนุ่งผ้าขาวม้า สวมรองเท้าแตะ หรือเขียนคิ้วข้างเดียว ออกจากบ้านไปทำงานครับ
จ้าเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง แต่งเนื้อแต่งตัวกันให้เสร็จเรียบร้อยในทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าภายในบ้านหรือนอกบ้านในการนำ รอยยิ้มให้มาปรากฏบนใบหน้ากันนะจ๊ะ เอาเรามาฟังอานิสงส์การสร้างพระธรรมกายประจำตัว ตอนที่ยี่สิบหนึ่ง บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยดอกทานตะวัน ดอกกรรณิกาและดอกเทวคันธี เราเกิดมาสร้างบารมี ก็ต้องใช้เวลาให้ผ่านไปด้วยการสร้างบารมี ทำให้เต็มที่เต็มกำลัง อย่าไปขยักขย่อนเลย เพราะโลกมนุษย์เป็นสถานที่สำหรับสร้างบารมี ไม่ได้มีไว้เพื่อเสวยบุญหรือเพื่อเหตุอย่างอื่น ชีวิตในสังสารวัฏเขาใช้บุญในการไปสู้กับบาปนี่ต้องจำไว้เลย เวลาที่บาปเข้าครอบงำเราเนี่ย ก็จะบังคับให้เราคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว ก็จะมีวิบากกรรมที่เลวทรามส่งผลให้ต้องทุกข์ยาก เกิดอุปสรรคต่างๆในชีวิตทั้งในชาตินี้และในปรโลกและในวัฏสงสารอีกยาวนานไม่มีใครสามารถล้างบาปแทนเราได้ มันไม่เหมือนกับล้างโคลนหรือว่าล้างเหงื่อใครอะไรต่างๆมันแค่เป็นคำปลอบใจปลอบประโลมใจ เหมือนเด็กกลัวผีก็บอกเออเอา ผ้าห่มคลุมโปงอะไรอย่างเงี้ย น่าสงสารนะมนุษย์นะ ในชาตินี้เราได้มารู้เรื่องบุญเรื่องบาปมีโอกาสทำบุญแล้ว จึงไม่ควรปล่อยโอกาสที่ดีให้ผ่านไปเปล่า แต่ควรจะสั่งสมบุญเต็มที่เต็มกำลัง เวลาโลกไปแล้วก็จะได้ไม่ต้องพูดคำว่ารู้อย่างนี้ทำให้เต็มที่สักก็ดี มีเรื่องราวของพระอุตรเถระ ในอดีตชาติเคยเกิดเป็นวิทยาธร ได้เหาะมาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ไม่ปล่อยโอกาสบุญให้ผ่านไป ได้บูชาพุทธองค์ด้วยดอกทานตะวันดอกกันติกาและดอกเทวคันธี ทำให้ท่านได้เสวยสมบัติอย่างมีความสุข ทั้งในเทวโลกและมนุษยโลก ท่องเที่ยวสั่งสมบ่มบารมีของตนให้แก่รอบ จนถึงวันที่บารมีเต็มเปี่ยมก็ได้บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพาน พระอุตรเถระรูปนี้นะ ท่านก็ได้เคยบำเพ็ญกุศลมาแล้วในพระพุทธเจ้า พระองค์ก่อนๆได้สั่งสมบุญนั้นเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานไว้ เป็นอันมากในภพนั้นๆกายหยาบของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เหมือนกันนะ กายธรรมของพระองค์ก็เหมือนกัน ต่างแต่ขนาด กายหยาบ ที่ประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการเนี่ย ขนาดก็ไม่เท่ากันนะ พระรัศมีก็ไม่เท่ากัน กายธรรมเหมือนกัน ตามกำลังบารมี ในสมัยแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสุเมธ ในชาตินั้นพระเถระ ท่านเกิดเป็นวิทยาธร ท่องเที่ยวไปทางอากาศ เหาะชมนกชมไม้เที่ยวเล่นเพลินไปตามประสาวิทยาธร คือบนสวรรค์ก็เป็นที่เสวยบุญเพราะฉะนั้น จะเหาะไปชมนกชมไม้ก็ทำไปเถอะ นี่ ครั้งนั้นพระบรมศาสดา ทรงพระประสงค์จะปลีกวิเวก จึงเสด็จเข้าไปสู่ป่าเพียงลำพัง ประทับนั่งที่โคนต้นไม้ เปล่งพระรัศมีมีสีสันสวยงามทั้งหกสี เพื่อทรงอนุเคราะห์สรรพสัตว์ นี่เปล่งฉัพพรรณรังสี ออกมาจากพระวรกาย พอใจบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ วิทยาธรนั้นเหาะไปทางอากาศ มองเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ก็มีใจเลื่อมใส โอ้ลองเห็นเปล่งแสงมาอย่างนี้ ลักษณะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ท่าน งามกว่าเทวดานะ งามกว่าพรหมหรืออรูปพรหม งามจริงๆขนาดพราหมณ์ยังถาม ท่านเป็นมนุษย์หรือเปล่า คือไปเห็นท่านเขา ตะลึง มีแสงออกเป็นจัปปนรังสี ท่าน เป็น เทวดาหรือ ถามสารพัดเลย ท่านบอกเปล่าเป็นมนุษย์หรือเปล่าก็เปล่า เป็นพรหมหรือเปล่า เป็นอะไร ตถาคตคือธรรมกาย เป็นพระตถาคตเจ้า ที่ถามอย่างนั้นเพราะดูลักษณะมหาบุรุษของท่าน โอ้งดงาม งามมากเกิดมาก็ไม่เคยเห็นเลย และเข้าใจว่าคนที่ถามก็ไม่เคยเห็นเทวดาด้วย ก็อยากให้ท่านยืนยันว่าเทวดาหรือ ท่านบอกเปล่า เอ๊ะมนุษย์หรือ เปล่าอ้าวแล้วกัน ถามอะไรก็บอกเปล่านั้น พระตถาคตคือธรรมกาย เราเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือหมดกิเลสล่อนไปแล้วหลุดไปแล้ว เป็นอันหนึ่งเดียวกับกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะเรียกว่าเป็นมนุษย์ก็ไม่ใช่เทวดาก็ไม่ใช่พรหมหรือรูปพรหมก็ไม่ใช่แต่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่งดงามกว่าทุกคนในภพทั้งสาม เพราะฉะนั้นทั้งหมดจะต้องเคารพสักการะบูชานี่นะจ๊ะ สัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดศรัทธาก็ลงจากอากาศ นำมาดอกกรรณิกาและดอกไม้ทั้งหลายอันบริสุทธิ์สะอาดสวยงาม เข้าไปบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า เกิดความเบิกบาน ด้วยอานุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและด้วยจิตอันเลื่อมใส ของวิทยาธร ดอกไม้ทั้งหมดนั้นก็ลอยอยู่ในอากาศและก็ขยายใหญ่ขึ้น กั้นเป็นฉัตรอยู่เหนือพระเศียรของพระบรมศาสดา เป็นที่น่าอัศจรรย์ นี่ขยายใหญ่ทีเดียว เรื่องดอกไม้ขยายนี่มันเรื่องเล็ก ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะมันของเบา ที่เคยเห็นเขาขยายเหล็ก อันแค่นี้ บุบเท่ากับลูกบาส เคยเห็นลูกบาสสเก็ตบอลไหม
ครับเคยครับ
หนักอึ้ง ดอกไม้แล้ว วิทยาธรนั้นไม่ได้บูชาไปแล้ว แล้วก็ได้เห็นพุทธานุภาพนั้นด้วย ก็มีจิตเลื่อมใสยิ่งขึ้น เกิดมหาปิติ แล้วมานึกถึงครั้งไหลก็ปลื้มใจไม่รู้ลืมเลย ปลื้ม อย่าลืมวิทยาธรเป็นกายละเอียดนะจ๊ะอยู่แถวป่าหิมพานต์มีเยอะแยะเลยเนี่ย ที่เพิ่งขึ้นไปใหม่ๆก็เป็นวิทยาธรนี่แหละ อ่า พวกนี้ไม่ จะอยู่ตามถ้ำป่าเขาลำเนาไพรทุ่งหญ้า ตาม โขดหินแท่นหินอะไร สบายตรงนั้นก็เอาตรงนั้นไม่ได้มีวิมานอะไรกับเขาหรอกนะ ใครมีวิมานเขา อย่าลืมนะเป็นกายละเอียด ด้วยอานุภาพแห่งบุญนั้น เมื่อละจากร่างวิทยาธรแล้วคือหมดบุญในการเป็นวิทยาธร บุญใหม่ก็นำไปเกิดสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ คือจะดับตรงนั้นวุบแล้วก็ไปเกิดใหม่แวบ แบบโอปปาติกะเกิดปุ๊บโตปั๊บจ้า นี่เห็นไหมจ๊ะ ได้ครอบครองวิมานที่สวยงามมีชื่อว่า กันนิการีมียอดวิมานที่สูงที่สุด หกสิบโยชน์กว้างสามสิบโยชน์ ประกอบด้วยยอดแหลมพันยอด ยอดที่เป็นโดมหนึ่งร้อยยอดประดับด้วยธงสีเหลือง วิมานบนนั้นมีหลากหลายลีลาทีเดียวเลย มันเป็นไปตาม กำลังบุญ คือทำบุญด้วยอะไรและ จิตมีความเลื่อมใส ในบุญนั้นอย่างไร วิมานจะหลากหลายจะ หลากสไตล์ทีเดียว ที่อยู่บนนั้น ภายในวิมานมีบัลลังก์สำหรับนั่งเป็นบัลลังก์แก้วผลึก มีบัลลังก์ทองบัลลังก์แก้วมณีบัลลังก์แก้วทับทิมก็มีให้ท่านเลือกนั่งได้ตามใจปรารถนา นั่งแล้วมันหยุ่นหยุ่นได้นะ นั่งนุ่มนุ่มนวลนุ่มเนียน สัมผัสที่นุ่มเนียนทีเดียว อยู่ยาวนานในบนชั้นดาวดึงส์จนกระทั่งหมดอายุไข ก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นสูงขึ้นไปอีก ไปยามาดุสิตานิมานารดีปรานิมิตวสวดีขึ้นไป สูงขึ้นไปเรื่อยๆมีนางเทพอัปสรแวดล้อม เมื่อไปเกิดในสวรรค์ชั้นไหนก็จะมีฉัตรดอกกรรณิกาทิพย์กว้างใหญ่กั้นอยู่เบื้องบน แสดงถึงบุญ ที่ตัวได้กระทำไว้ตอนเป็นมนุษย์นะจ๊ะ มีนักดนตรีหกหมื่นคน บำรุงบำเรออยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เช้าถึงเย็น แวดล้อมอยู่เป็นประจำทั้งกลางวันกลางคืน โดย นักดนตรีนั้นไม่เกียจคร้านเลย เพราะเกิดขึ้นด้วยบุญ เราบนนั้นก็ไม่มีการนอนหลับมีแต่นอนเล่น นอนเล่นเพลินๆสบาย นี่นักดนตรีเยอะแยะ เครื่องดนตรีก็แตกต่างจากในเมืองมนุษย์ มันน่ามาทำประติมากรรมเนาะ ไปดู ในเทวโลกนั้นท่านก็ได้เพลิดเพลินอยู่กับนางเทพอัปสร นักฟ้อนรำนักร้องนักประโคม นักดนตรีก็เพลิดเพลินยินดีอยู่ในกามสุขอันเป็นทิพย์ ไม่มีความเบื่อหน่ายแม้แต่เพียงขณะเดียว มีความเพลิน นั่นแหละถ้าจะไปเพลินให้ไปเพลินบนสวรรค์อย่าเพลินอยู่ในเมืองมนุษย์ ถ้าเพลินอยู่ในเมืองมนุษย์จะไม่มีสิทธิ์ไปเพลินในสวรรค์ จะไปเพลินอยู่ในอบายนั่นแหละในมหานรก เมื่อสิ้นบุญจากเทวโลกแล้วกลับมาเกิดในมนุษยโลก ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิครอบครองทวีปทั้งสี่ด้วยรัตนะทั้งเจ็ดประการอยู่ถึงสามร้อยครั้ง นี่รัตนะเจ็ด ในอัตถกโถจารย์มาจากหัวดำนะ หัวดำตัวขาว ช้างก็ อย่างเงี้ย แต่ถ้าหากว่าเป็นรัตนเจ็ด ของทิพย์นี่อีกแบบหนึ่ง ช้างโอ้ยสง่างาม รัตนเจ็ดเกิดขึ้นยากนะ กับหนึ่งนี่มีอยู่ไม่ไม่มากหรอก ในยุคที่พระเจ้าจักรพรรดิมาปกครองโลกเนี่ย ถึงจะได้เห็นรัตนเจ็ดอย่างนี้นะ เป็นพระราชาครองความเป็นเอกราชในประเทศ อันสมบูรณ์ถึงห้าร้อยครั้งเกิดจากพระเจ้าจักรพรรดิบุญหย่อนลงมาก็มาเป็นพระราชา ที่เป็นเอกราช แล้วก็พอบุญหย่อนลงมาอีกก็เป็นพระราชาในประเทศราชอันไพบูลย์นับครั้งไม่ถ้วน คือเป็นซะจนชินเลยเกิดในตระกูลที่สูง ชาติต่อไปเนี่ยไปเกิดในตระกูลสูงๆนะแล้วจะได้มาสร้างบารมี รวมกัน จะไปเกิด หรือหรือจะไปวอร์มเกิดในชุมชนแออัดก็ดี ฮะ
ไม่เอาครับ
แต่วงบุญวิเศษกับชุมชนแออัดนะ อัดไปด้วยบุญบารมี ไม่ได้อัดแอร์เลย มีบุญบารมีเต็ม เยอะๆ ไม่ว่าท่านจะไปเกิดในชาติไหนก็ไม่มีความบกพร่องในโภคทรัพย์เห็นไหมสั่งสมบุญเพียงอย่างเดียว เวียนเกิดอยู่ในตระกูลที่สูงส่งเห็นไหมจ๊ะ บุญส่งผลตระกูลที่สูงส่ง คือในตระกูลกษัตริย์และตระกูลพราหมณ์ ไม่เกิดในตระกูลต่ำกว่านี้เลย ยุคไหนมนุษย์ ยกย่องพระราชา เป็นบุคคลสมมุติ เทวะ สมมุติเทพ ก็จะไปเกิดในยุคนั้นยุคไหนยกย่องตระกูลพราหมณ์เหนือกว่าตระกูลกษัตริย์ก็จะไปเกิดในตระกูลพราหมณ์ นี่ ภพชาติสุดท้ายในสมัยพุทธกาลที่ผ่านมาเนี่ย ได้จุติจากเทวโลกมาเกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาล คือพราหมณ์เศรษฐี ในกรุงราชคฤห์แสดงพราหมณ์นี่มีครอบครัวได้ เป็นอะไรล่ะเหมือนผู้ประกอบพิธีกรรมอะไรต่างๆเหมือนญี่ปุ่นเนี่ย มีพราหมณ์มหาศาลก็มี ที่มีครอบครัวได้แล้วประกอบพิธีกรรม ก็คล้ายๆกับพราหมณ์ มหาศาลใน สมัยพุทธกาลอย่างนั้น เกิดในกรุงราชคฤห์ชื่อว่าอุตระ แปลว่าสูงหรือเหนือ มีผิวดังทองคำ เรียนจบคัมภีร์ของพราหมณ์ตั้งแต่เจ็ดขวบ คัมภีร์ของพราหมณ์เนี่ยเรียนเจ็ดขวบเรียนจบไปแล้ว แสดงมีดวงปัญญามาก เกิดขึ้นด้วยอานุภาพแห่งบุญ แล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายในกามสุข ไม่เห็นสาระในการครองเรือน จึงออกบวชเป็นสามเณรตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ อาศัยอยู่ในสำนักของพระสารีบุตรเถระ ซึ่งเป็นพระอัครสาวกผู้เลิศด้วยปัญญา เจ็ดขวบบวชแล้ว คอยอุปถากบำรุงพระเถระ ไม่นานนักก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ถึงพร้อมด้วยอภิญญาหก ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความสุขที่เกิดจากความหลุดพ้น เป็นผู้ชำนาญในทิพจักษุอย่างยิ่งมีตาทิพย์ เราจะเห็นว่าชีวิตที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขอย่างต่อเนื่องนั้น ก็เพราะบุญที่ทำการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยใจที่เลื่อมใสและไม่ลืมบุญนั้น มันระลึกนึกถึงบุญนั้นและก็มันสั่งสมบุญนั้นให้พอกพูนขึ้นอยู่เสมอ
อยากให้มีใครสักคน ช่วยปลดกังวล ให้ฉันพ้นพันธนาการ ฉันเหนื่อยล้า มานาน ในงานที่ฉัน ไม่จัดเจน เธอก็รู้ใช่ไหม หน้าที่นี้ควรเป็นของใคร แล้วทำไมจึงไม่ยอมเข้าใจ ปล่อยให้ฉันจำต้องทนฝืนทำ เธอรู้บ้างไหม การเวลาได้ดื่มกิน ความแข็งแรงจนหมดสิ้นจากฉันไป ฉันจะมีเวลาอีกสักเท่าไหร่ ที่จะเหลือไว้ให้ทำงานที่แท้จริง เป็นงานที่สำคัญยิ่ง เพื่อมวลมนุษยชาติและธาตุธรรม เวลาของฉันเหลือน้อยเต็มทีกำลังริบหรี่เหมือนอาทิตย์ใกล้อัสดง ชีวิตฉันคงไม่ยั่งยืนยง มันคงเป็นหมื่นปี โปรดเถิดท่านผู้มีบารมี ให้โอกาสแก่ฉันเสียที ได้ทำงานที่แท้จริง เวลาของฉันเหลือน้อยเต็มทีกำลังริบหรี่เหมือนอาทิตย์ใกล้อัสดง ชีวิตฉันคงไม่ยั่งยืนยง มันคงเป็นหมื่นปี โปรดเถิดท่านผู้มีบารมี ให้โอกาสแก่ฉันเสียที ได้ทำงานที่แท้จริง